นิกกี้ครับ
อ้าว
ดีใจไหมวันนี้คนมาเยอะมากเลย
ดีใจมากดีใจมาก
ของกูไม่มีนะ
เหรอ
ของกูเหงาเลยกูรอเหมือนมึงเหรอ
ไม่เพราะวันเกิดคุณจัดที่ร้านนั่นไง
ใช่แต่วันที่เที่ยงคืนอ่ะ
อ๋อเหรอมึงเหงาเหรอ
กูรอเหมือนมึง
นี่ปอยมีอะไรจะบอก
แล้วกูเดินไปประตูด้วยไปเปิดดูไม่มีใคร
ปอยมีอะไร ปอยมีอะไรจะบอก
จริงปะเนี่ย
ปอยมีอะไรจะบอก
มึงเปิดดูเนี่ย